ลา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  ลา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 
สวัสดีครับ ผมณัฐดนัย การสมเกตุครับ รหัส ห้าสี่ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งหก วันนี้ก็เราก็มาอยู่ที่หอพักบ้านตะวันครับ วันนี้ ก็ เป็นหอพักของเพื่อนผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวนะครับ
รู้หรือเปล่าว่าฉันพาไปไกล ทุกนาทีที่ได้พบ
ครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว ผ่านบรรยากาศหอพักบ้านตะวันกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตคณะนิเทศศาสตร์ สาขาการโฆษณาครับ ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่สี่แล้ว ก็ใกล้จะจบแล้ว อืม ประวัติส่วนตัวนะ ก็แบบ ผมก็เป็น คนง่ายๆ ไม่คิดเยอะ เป็นคนติดเพื่อน เวลาว่างก็ชอบมา นั่งเล่นอยู่ที่หอพักนี้ฮะมันชอบว่ายน้ำอะไรประมาณนี้นะ มันทำให้รู้สึกดีก็โอเคนะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ส่งท้ายด้วยภาพบรรยากาศหอพักที่ หอตะวัน ครับ ขอบคุณครับ
หรือว่าเธอไม่ได้คิดอะไร อยากอ่านความคิดเธอออก ช่วยบอกสักคำได้